ไปดูกันที่บรรยากาศการแข่งขันเทนนิสแอร์ไลน์ไทยแลนด์โอเพ่นนะคะ ได้คู่ชิงทั้งประเภทเดี่ยวและประเภทคู่ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยควบคู่ไปด้วยติดตามได้จากรายงานกันค่ะ
เทนนิสอาชีพหญิงรายการใหญ่ที่สุดของอาเซียน WTA ระดับ 250 ในศึก Airline Thailand Open Presented by Calcom ชิงเงินรางวัลรวมเกือบ 10 ล้านบาทที่อารีนาหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ล่าสุดฝ่ายจัดการแข่งขันยังคงเดินหน้าจัดกิจกรรมอัดแน่นเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เอาใจเด็กไทยโดยเฉพาะเลยนะคะ ด้วยการนำสี่นักหวดมือดังของโลก ทามาราซิดันเซกจากสโลวีเนีย คิมเบเร่ซิเมอร์มานชาวเบลเยียม เลนาปาปาดาคิสจากเยอรมนี เจสซี่อาเนจากสหรัฐอเมริกา รวมทั้งอดีตนักเทนนิสทีมชาติไทย นำทัพมาโดยพี่ปิ๊กดนัยอุดมโชค น้องแมนณัฐนนท์กัจจปานันท์วีรพัฒน์ดอกไม้คลี่ และปุณกฤษกฤษดากร มาร่วมกันทำกิจกรรมเทนนิสคลินิก by อารีนาหัวหิน ให้กับเด็กๆเยาวชนในพื้นที่ จากโรงเรียนสมทวินวิเทศศึกษาห้วยมงคลกว่า 30 คน และนักกีฬาเทนนิสเยาวชนในสังกัดของสมาคมนะคะ ได้มาร่วมเรียนรู้พื้นฐานกีฬาเทนนิส เน้นเรื่อง basic ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการเล่นการตี การสร้างความสัมพันธ์ของร่างกาย ทั้งมือเท้าตานะคะ และที่สำคัญถือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจที่ดีให้กับน้องๆ ได้หันมาสนใจกีฬาชนิดนี้มากขึ้น และเพื่อต่อยอดสู่เส้นทางนักกีฬาเทนนิสก้าวไปสู่อาชีพในอนาคต ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานคึกคัก แล้วก็เป็นกันเองอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ส่วนการแข่งขันวันนี้เดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วนะคะ รอบชิงชนะเลิศ จะประเดิมดวลกันที่ประเภทหญิงคู่ แอนนา ดานิลีนาคู่มือ 34 ของโลกจากคาซัคสถาน เตรียมผนึกกำลังกับอิรินา โครมาเชวาคู่มือ 30 ของโลก ลงสนามในฐานะเต็งหนึ่งของรายการ จะดวลกับสองสาวจากทวีปเอเชีย อูดิตซอง คู่มือ 191 ของโลกจากฮ่องกง และโมยุกะ อุชิจิมะ คู่มือ 164 ของโลกจากญี่ปุ่น จากนั้นปิดท้ายที่ประเภทหญิงเดี่ยวรอบชิงค่ะ รีเบคก้า สแรมโควา มือ 102 ของโลกจากสโลวาเกีย ซึ่งเพิ่งจะได้รองแชมป์ WTA ระดับ 250 ในศึกยัสมินโอเพ่นที่ตุนิเซียเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ลงดวลแย่งแชมป์กับเรราซิเกมุน มือ 99 ของโลกจากเยอรมนี สมพงษ์ยอดสนิทถ่ายภาพ โสภิตทุยเวียง รายงานค่ะ